โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร MARBLEX Wallet แล้วก็วิธีการผูกกระเป๋า MARBLEX Wallet บนเกมในเครือของ Netmarble กันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน Over Top Up เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านได้ทำการจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโยกัง Global เมียโฟ Rise of Star Gunship Battle Crypto Conflict Genshin Impact และอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจจะเติมเกมไหน สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วทักเข้าไปในเพจ หรือในไลน์ของทางร้านได้เลย หากนึกถึงร้านเติมเกมราคาถูก นึกถึงร้าน Over Top Up นะครับผม ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปดาวน์โหลด MARBLEX Wallet ไว้ในเครื่อง Android หรือว่าใน iOS นะครับ จะโหลดใน Emulator ก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวกระเป๋าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามให้ใช้งานบน Emulator นะ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บก็กดเปิดเข้าไปได้เลย พอเข้ามานะครับ หน้าแรกเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่เขาสาธยายเรื่องของคุณสมบัติแอปนี้เนาะ ก็ให้เรากดไปที่คำว่า use MARBLEX Wallet ข้างล่างได้เลย จากนั้นเขาก็จะให้เราทำการกรอกวันเกิดของเรานะครับ วันเดือนปีเกิดนะ ก็ให้กดตรงคำว่า select your date of birth ได้เลย พอกดไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้มาครับ อันแรกเนี่ยให้เราใส่เดือนเกิดนะ อันต่อมาให้เราใส่วันเกิด ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่ปีเกิดนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็กด confirm เขาก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมา เพื่อสรุปว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ให้เรากด confirm ได้เลย จากนั้นครับก็ให้เราเนี่ยกดติ๊กถูกหน้าหัวข้อทั้งสองหัวข้อได้เลยครับ พอติ๊กถูกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เรากดไปที่คำว่า all agreement complete ได้เลย หลังจากกดไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นช่องทางในการสมัครขึ้นมาทั้งหมด สี่ ช่องทาง ก็จะมี Apple Google Facebook แล้วก็ Twitter ถ้าใครใช้ iOS ก็คงกด Apple อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครใช้ Android เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนล็อกอินผ่าน Google หรือไม่ก็ Twitter จะดีที่สุดครับ อย่างอันนี้ผมเลือกเป็น Google เนาะ พอกดไปปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือก Account ที่จะใช้ในการล็อกอินหรือว่าสมัครเข้าใช้งานนั่นเอง หลังจากเลือก Account ได้ปุ๊บครับ เขาจะให้เราทำการสร้าง password ขึ้นมานะ โดย password เนี่ยจะต้องมีข้อความ แปดถึงยี่สิบ ตัวอักษร แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ด้วยนะครับ ต่อมาอันนี้เขาก็ให้เรากรอก password ที่เรากรอกเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm นะ พอกรอกเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ เขาจะบอกว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ได้ทำการเก็บ password ให้กับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำ password นี้ไว้ให้ดีๆนะครับ ถ้าลืมขึ้นมานี่คือแบบกู้ไม่ได้เลยนะ ถ้าเราชัวร์แล้วว่าเราจะใช้ password นี้เราก็กด set nickname ได้เลย แต่ถ้าเราอยากกลับไปสร้าง password ใหม่ก็กด reset password ได้ครับ หลังจากกด set nickname เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เรามาใส่ชื่อเล่นในหน้านี้ครับ ชื่อเล่นก็ต้องมี สามถึงสิบสอง ตัวอักษร ต้องมี ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวเลขอะไรประมาณนี้ แล้วก็แนะนำว่า nickname เนี่ยให้ตั้งที่มันไม่คล้ายกับ password นะครับ ให้มันแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าตั้งได้แล้วปุ๊บก็กดตรง I will use the nickname ข้างล่างได้เลยที่เป็นกล่องสีน้ำเงิน พอกรอกชื่อเล่นหรือว่า nickname เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มาครับ เป็นการบอกว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยใช้รหัสกระเป๋าอะไรนะ แล้วก็มี nickname ชื่อว่าอะไรบ้าง ถ้าเราชัวร์แล้วปุ๊บว่าจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็กด use MARBLEX Wallet ได้เลย จากนั้นครับเราก็จะสามารถเข้ามาใช้งานฟังก์ชันเจ้าตัวแอปกระเป๋า MARBLEX Wallet ได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูเลขกระเป๋าของเรา หรือว่าอยากดูชื่อเล่นของเราเนี่ยก็ให้เราคลิกไปที่รูปคนมุมขวาบนนะ มันก็จะโผล่มาที่หน้านี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการผูกกระเป๋า MARBLEX Wallet บนเกมในเครือของ Netmarble กันบ้าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม ni no kuni cross worlds ของค่าย Netmarble แล้วนะครับ วิธีการเชื่อมต่อกระเป๋าเข้ากับในเกมก็คือให้ทุกคนไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนะ แล้วก็ให้ไปที่คำว่าร้านค้า แล้วก็ให้เลือกไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนคลิกไปที่คำว่าผูก MBX Wallet มุมขวาล่างนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะ ตอนที่ผมเข้าไปกะว่าจะลองผูกให้ดูใน Emulator เนี่ย มันไม่มีฟังก์ชันแลกเปลี่ยนโทเค็นแฮะ แต่ถ้าเข้ามาใน พี ซี เนี่ยมันจะเจอนะครับ เพราะงั้นในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำวิธีการผูกบนมือถือ Android นะครับ เพราะว่าผมไม่มีโทรศัพท์สเปคแรงๆในการดาวน์โหลดเกมตัวนั้นเข้ามาในมือถือนะ อันนี้ต้องขออภัยเรื่องข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมแล้วอยากจะผูกกระเป๋าเนี่ย ก็แนะนำว่าให้มาผูกใน พี ซี เหมือนผมก็ได้ครับ อ่ะพอกดผูก MBX Wallet เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นคำถามขึ้นมาเนาะว่าต้องการจะผูกหรือเปล่า ก็กดตกลงได้เลย หลังจากกดตกลงไปปุ๊บเขาก็จะขึ้นช่องทางในการเลือกผูกกระเป๋าให้เรานะครับ ช่องทางแรกคือการหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นะ ปกติมือถือทุกวันนี้เนี่ยถ้าเอากล้องไปถ่ายรูปมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ให้กดเข้าไปตรงนั้นแหละ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในแอปของ MARBLEX Wallet นะครับ ส่วนถ้าใครแบบไม่อยากสแกนอะไรเงี้ย ก็ให้เลือก สี่ ช่องทางในการล็อกอินเบื้องต้นได้นะครับ ผมก็จะลองเลือกเป็นล็อกอินกับ Google นะ อ่า แล้วก็เลือกบัญชีที่เราใช้ในการสมัครไป เสร็จปุ๊บครับ ก็ให้เรากดคำว่าเชื่อมต่อนะ แล้วก็กดเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งเขาก็จะบอกว่า MARBLEX Wallet เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้เพียง หนึ่ง ไอ ดี ต่อเกมนะ หลังจากเชื่อมต่อแล้วจะไม่สามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือเราต้องคิดดีๆครับว่าเราจะใช้กระเป๋านี้จริงๆหรือเปล่าในการเล่นเกม ไอ ดี นี้ อ่า พอเชื่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกแบบนี้ครับว่าเชื่อมต่อเกมเสร็จแล้วนะ ปิดหน้าเว็บนี้แล้วก็ไปสนุกกับเกมกันเลย แล้วก็ปิดไป แล้วเราก็กดตกลงในหน้านี้ครับ เรียบร้อยนะ ผมได้ทำการผูก MBX Wallet หรือว่า MARBLEX Wallet เสร็จแล้วสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่ดูมาถึงตรงนี้นะ ถ้าหากว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ